กลับไปเมื่อ 26 ปีที่แล้ว มีคนคนหนึ่งชื่อว่า แอนเดอร์สัน เขาได้ทำอะไรบางอย่างจนได้กลายเป็น กิกาชาดในทุกวันนี้ เขาโดนพวกชอบบูลลี่ไปบูลลี่เขา อันนี้ไม่รู้เรียกว่าบูลลี่หรือเปล่า เอาตายเลย มีพยาบาลมาช่วยตัวหนึ่ง เดี๋ยวไม่ใช่ตัวคนหนึ่ง ไม่ได้เอาแค่บูลลี่ อันนี้เอาตายเลย เทคสอง กีก็ชาได้ตื่นขึ้นมา มันก็สู้ไม่ได้ เรื่องเซ็งเพลง แล้วเขาก็เดินกลับบ้าน แบบเหงาเหงา แล้วก็ปอลอ นี่คือเสียงเอฟเฟกต์ฝนตกของจริงในชีวิตจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทนหรือเอฟเฟกต์ ที่เอาไว้ตัดต่ออย่างใด ไม่เชื่อดู อ่ะ กลับบ้าน แบบมีเสียงฝนตก ที่ไม่ใช่ตัวแสดงแทนหรือเอฟเฟกต์ที่อยู่ในแอปตัดต่อใดๆ มาจากชีวิตจริง ประวัติชีวิตของจิกาชาดหรือโรเบิร์ตสปีดวากอน ชื่อเล่นเกม แล้วเขาได้เจอไปกับคนคนเขาชื่อเขาขึ้นต้นด้วยลุง ลงท้ายด้วย ชา เขาคนนั้นคือ ลุง ชา ไม่ใช่ลุงคนนั้น ดี หรือสนใจจะไม่โดนบูลลี่จากพวกบูลลี่ได้ไหม ใช่แล้วครับ แต่มันจะเจ็บนิดหน่อย นี่คุณจะทำอะไรผม เดี๋ยวถอดหมวกอันนี้ก่อน แล้วก็ผ่านมา5 ปี คนที่ชื่อว่าแอนเดอร์สัน ได้เปลี่ยนชื่อกลายเป็นโรเบิร์ตสปีดบากอน เขาทำแบบนี้ทุกวันจนมีตัวสูง3 เมตร โอเคมาพร้อมและ คือการ ทำให้ คนบูลลี่ไม่ คนที่โดนบูลลี่ไม่โดนอีกต่อไป มันจะเจ็บนิดหน่อย ต้องวางยาสลบ โอเค วางเสร็จแล้ว โอ้โน แต่แบบนี้ก็รักษาได้ด้วยการเอา สมองของคิกระชาดมา สมองจะได้รับวิญญาณเลย มูริยูวิญญาณของคิกระชาด โอ้นี่ไงร่างคิกระชาด มันชื่อเล่น ทำไมร่างกายผมเป็นแบบนี้เนี่ย การ surgery ได้เสร็จแล้ว ใช้เวลาถึง5 ปี มันเคสที่มีโอกาสตาย 10% แต่แขนฉันหักง่ายมาก ฉันต้องฉีดยานี้ ฉันเอามีดนี้ไปเก็บกันแล้วก็ยานี้ อีกโดสหนึ่ง นี่ฉันไปเกินหนวดมาแล้ว ขอโทษเมื่อกี้ว่าหมัดผมมันจะแรงขนาดนี้ นั่นคือพลังของหมัด ง่าย มันจะแรงมากจนทุบพื้น ที่ จนสามารถทุบดวงอาทิตย์ให้ระเบิดได้ โดยการทุบด้วยหมัด100หมัด สามารถทำให้ดวงอาทิตย์ระเบิดได้ ถ้าใช้แขนคนนาย ถ้าใช้แขนนะ ห้ามใช้ ขา เพราะฉันเริ่มเปลี่ยนถ่ายแขนให้กัน แขนดิจิตอลที่ไม่สามารถยืนพังแล้วก็ต่อยได้ทุกอย่าง ก้อนอิฐแล้วก็ก้อนอะไรก็ได้ที่มันพังได้อะ ยกเว้นเหล็ก เพราะมันพังไม่ได้ เหล็กอิสอะอมตะ ฉันไปก่อน เดินต่อดีกว่า ตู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  เดินแบบประธานบริษัท ตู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  แล้วพวกบูลลี่เลยกลับมา รู้สึก เฮ้ยมัน นี่ฉันเพิ่งบูลลี่ไป5 ปีนี่เลย ในจูไม่ขึ้นเลย ทำไมได้ไม่มีเพ ฉันมีเพคนเดียวเนี่ย โอ้โน นี่คือคิดหรือว่าหมัดแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ตายซะ โบงโบง ไม่มามูมูชินเดรุ โอ้ไม่มามูมูชินเดรุ อีกระชาด